กราบท่านอาจารย์ค่ะ
อืม อืม
ก็ เล่าสภาวะก่อนละกันนะคะ
อืม
ก็ประมาณเกือบปีที่ได้มาพบท่านอาจารย์นะคะ ก็เห็น ถึงจิตที่มันพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตมากๆแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าท่านหมายถึงว่าอะไรที่ให้ไปเรียนรู้ขันธ์
อืม
ก็ได้เห็น ได้เรียนรู้ขันธ์ ว่า ใจเราก็อย่างจิตตัวนี้อย่างหนึ่งแต่ว่าขันธ์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันก็ดำเนินของมันไปแล้วมันก็บางอย่างก็ควบคุมขันธ์ไม่ได้
อืม
นะ สิ่งที่อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ก็คือว่า จิตที่จบแล้วยังมีหลงไหมคะ
ยังมีอะไรนะ
ยังมีหลงไหมคะ
หลงเหรอ ถามมีแค่เนี้ย
เอาคำถามนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีคำถามต่อไปค่ะ
ปฏิโทยังมีคำถามอีก เราเข้าใจว่าความหลงเป็นลักษณะแบบไหนล่ะ
มันก็ยัง อย่างเราดูหนัง
อืม
เราก็ยังเพลิดเพลิน
อืม
หรือว่าเราคุยกับผู้คน
อืม อืม
มันก็มีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้อยู่กับตัวรู้
อืม
นะคะ แต่เวลา มีเรื่องทุกข์ใจเข้ามาเนี่ย มันเร็ว
อืม
มันรู้เร็ว มันปล่อยเร็ว
อืม
แต่เวลาเราคุยหรือเราดูหนังก็ดูก็เพลินไปเพลิน
อืมอืม
ก็รู้สึกว่ามันก็หลงก็ดูก็รู้สึกว่านั่นก็เป็นลักษณะของการที่เราก็
อืม อืม
ยังมีหลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นั้น
ก็เลยสงสัย
ก็เลยสงสัยค่ะ
เดี๋ยวจะตอบให้ฟัง ผมพูดอยู่บ่อยครั้ง ว่าผมพูดอยู่บ่อยครั้งนะว่า ถึงเราจะพัฒนาจิตได้สูงส่งขนาดไหน ก็อย่าลืมว่าเราก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งมันจึงมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป จงเข้าใจคำนี้ไว้ ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ทำไมจึงจะไม่มีคำว่าหลง นี่ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หลงมากมายเหมือนกับคนทั่วไป หลงจนหัวปักหัวปั๊มจนไม่มีทางที่จะรู้เลย ไม่หลงถึงขั้นว่าโอ้ไปทำอกุศลให้เกิดขึ้น ใช่ไหม อันนี้มันหลงไปตามธรรมชาติ ที่มันเคยชินเฉยๆตามความเคยชินธรรมชาติธรรมดา ไอ้หลงแบบเนี้ยท่านไม่เรียกว่าหลงที่เป็นไปในส่วนของโมหะ ไอ้หลงที่เป็นในส่วนของโมหะเนี่ยมันต้องเป็นหลงที่เกิดจากไอ้สภาพข้างในที่เป็นตัวอวิชชาเป็นตัวผลักดันให้หลง ตัวนั้นต่างหากที่เป็นตัวหลงแท้ แต่หลงตัวนี้มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นสักแต่ว่ากิริยาตามความเคยชิน นั่นแหละถ้าไม่มีตัวเนี้ยคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ชีวิตคุณจึงจืดชืดหมดเลย นั่นแหละ เห็นไหมแต่ว่าเราเวลาเราศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้ามันจะมีคำสอนหนึ่งที่บอกว่าอะไร ไม่ให้เกิดความยินดีไม่ให้เกิดความยินร้ายไม่ให้เกิดความเพลินอะไรต่างๆเนี่ยนะละนันทิอ่ะ นั่นแหละจะมีคำนี้อยู่ซึ่งคนเขาข่มไม่แตก มันเป็นไอ้ตรงเนี้ยโอเคตามความเป็นจริงอ่ะ คุณจะต้องละแน่นอนนันทิแต่มันเป็นช่วงระหว่างแห่งการปฏิบัติ แต่หลังจากที่คุณปฏิบัติแล้วได้รับผลของการปฏิบัติจนจิตเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้ว หลังจากนั้นต่างหาก คำอธิบายเขาว่าละนันทิตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้ว มันต้องว่าไปตามความเป็นจริงเลยตรงนั้น ความเป็นจริงแห่งความเป็นมนุษย์ ว่าเป็นยังไงต้องว่าไปตามนั้นเลย ตรงนี้ ผมจึงบอกว่าให้เรียนรู้ความเป็นคนให้เข้าใจไงให้มันลึกซึ้ง แล้วคนจะรู้ว่า คุณจะเห็นความไม่ได้สูงส่งอะไรของคุณเพราะคุณเป็นมนุษย์ธรรมดาของคนทั่วไปเลย ไอ้ตัวจิตที่มันเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นมันก็เอามาเป็นตัวสูงส่งไม่ได้เพราะสภาพจิตสลายตัวตนไปหมดแล้ว เมื่อไม่มีจิต ให้เป็นนั่นเป็นนี่ได้อีกแล้วคุณจะเอามันอะไรมาเป็นเครื่องสูงส่งเพียงแต่ว่ามันต่างจากคนอื่นก็คือ คุณจะใช้ชีวิตแห่งความเป็นมนุษย์ได้แค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแค่นั้นเองถ้าถึงที่สุด มันต่างจากเขาตรงนี้ นั่นแหละ แต่โดยความเป็นมนุษย์เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าสติที่คุณฝึกไว้ดีสมาธิที่คุณฝึกไว้ดี นะแล้วก็มันมีผลให้เกิดผลภาวะทางจิตที่แยกออกจากขันธ์ห้าอะไรต่างๆไม่เกาะติดกันอะไรต่างๆเวลา คุณจะหลงไปตามอะไรไหลไปตามอะไรมันก็แป๊บเดียวมันก็รู้แล้ว เนี่ยตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นผลพลอยได้ที่เกิดจากการที่สติมันดีสมาธิมันดีปัญญามันดีมันเป็นธรรมเครื่องรักษาอยู่เป็นปกติ นั่นแหละ และอย่าลืมว่าจิตของเราเนี่ย ธรรมชาติของจิตมันเป็นธาตุรู้ นะและคำว่าสติก็ดีคำว่าสมาธิก็ดีคำว่าปัญญาก็ดีมันคือคุณลักษณะของจิต เมื่อเราดึงสติกลับมาหาจิตได้ดึงสมาธิกลับมาหาจิตได้ทำปัญญาให้เกิดขึ้นที่จิตได้ แล้วก็จิตตรงนี้มันยอมรับมันเป็นหนึ่งเดียวรวมเป็นหนึ่งเดียวกับ หนึ่งเดียวกับสติและสมาธิปัญญานั้นตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ทำไม มันจะไม่เกิดความเคยชินใหม่ๆบ้างเลยหรือ เคยชินใหม่ๆที่จะรู้อะไรได้ไวๆมันก็เลยเป็นธรรมชาติของบุคคลที่ได้ชื่อว่าบรรลุธรรมมันจะไว้ลายพวกนี้อยู่ มันใช่ไม่ใช่หมายว่ามันจะหลงไปเหมือนคนทั่วไปเลยไม่ใช่ มันจะมีการยับยั้งชั่งใจอยู่ เขาเรียกว่าเป็นปกติศีล ตัวสติก็กลายเป็นสติเป็นธรรมเครื่อง เป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่เสมอ มันจึงกลายเป็นผู้รู้และผู้ตื่นเนี่ยอย่างนั้นคำว่ายี่ห้อแห่งความเป็นผู้ตื่นจะไม่มี มันจะหลับไหลเหมือนคนทั่วไปมืดมนอนธการเหมือนคนทั่วไป ใช่ไหมตรงเนี้ย นั่นแหละมันจึงไอ้สติที่เป็นตัวตักตัวเตือนตัวบอก ตัวย้ำตัวนี้มันทำให้ตื่น ตัวนี้ต่างหากที่ลบไม่สูญเลย แต่มันจะมีช้ามีไวก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากให้สิ่งเหล่านี้มีประสิทธิภาพ ไม่ให้เกิดอาการไหลหลงก็สามารถทำได้นะ แต่คุณจะขาดรสชาติแห่งชีวิตไป เข้าใจไหม
อาจารย์คะค่ะ
จะเป็นเหมือนพระที่ท่านนั่งนิ่งๆสงบ อารมณ์เดียว จะเอาอย่างนั้นเหรอ <coughs> คุณก็ต้องดูฐานะเราเป็นฆราวาสเอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ถามต่ออีกข้อหนึ่ง
นั่นแหละ ต่อไป
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เห็นคือมันเร็วขึ้นนะแต่ว่าเราก็ยังมันมีทั้งมีเจตนาที่ยังพยายามเข้ามาอยู่กับรู้ และ มีทั้งไม่มีเจตนาที่มันเกิดไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ นั้นแต่การที่ยังมีเจตนาเข้ามารู้อยู่เนี่ย มันก็เป็นตัวที่จะช่วยให้สิ่งนี้มัน แข็งแรงขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเรา ทิ้ง
อืม
เราไม่สนใจละ
อืม
เราไม่ใส่ใจ เอาให้มันเกิดอัตโนมัติอย่างเดียวโดยไม่ใส่ใจไม่พยายามเข้ามาเนี่ย
อืม
มันจะเสื่อมมันจะคลาย มันจะลด กำลังลง
อืม
ไหมคะแล้วมันจะถึงวันที่เราตายเนี่ยมันจะ <laughs> มาปรากฏไหม
อย่างเงี้ยใหม่ๆเนี่ยคนที่ควรปล่อย มันมีสูตรอย่างนี้นะคนที่ควรปล่อยจิต ให้มันไปตามธรรมชาติของมันเลยคือคนที่ฝึกจิตดีแล้ว เราต้องย้อนมาถามตัวเองเราฝึกจิตดีแล้วหรือยัง ถ้ายังฝึกไม่ดีอย่าปล่อยเด็ดขาด นั่นแหละ มีเช่นนั้นแล้วผลเสียตามมาเพียบเลย นั่นแหละ แค่นั้นเองอ่ะ ฮะ มัน คำว่าเสียหมายถึงว่าชีวิตของเราอาจจะเต็มไปด้วยปัญหาอะไรต่างๆแม้แต่อารมณ์มันก็ยังคั่งค้างเวลาอารมณ์คั่งค้างไม่ได้คั่งค้างที่จิตแต่คั่งค้างที่ขันธ์ เพราะเราไม่มีสติและสมาธิในการสลายอารมณ์ ในการซักฟอกขันธ์ตัวนั้นให้มันเป็นขันธ์ที่สะอาดบริสุทธิ์ เห็นไหม มันค้างอยู่ อย่างนั้นสติและสมาธิที่เราฝึกมาจึงต้องฝึกมา ให้มันเกิดประโยชน์ในการซักฟอกขันธ์ ในการเป็นธรรมเครื่องอยู่ในการเอามากำจัดอะไรต่างๆเห็นไหมพระพุทธเจ้ายังฝึกสติยังฝึกสมาธิอยู่เลยพระพุทธเจ้ายังทรงสติและสมาธิไว้อยู่พระองค์เห็นประโยชน์ตรงนี้ไง เพราะถ้าพระองค์ทิ้งเลยนะ ถามว่าพระพุทธเจ้าทิ้งได้ไหมพระพุทธเจ้าทิ้งได้นะ เพราะพระพุทธเจ้าท่านฝึกจิตดีแล้ว แต่พระองค์ไม่ทิ้งพระองค์ทำเป็นตัวอย่าง อย่างนั้นพระองค์จะบอกเลยว่าให้เอาตถาคตเป็นตัวอย่าง พระองค์ไม่บอกให้เอาภิกษุรูปนั้นรูปนี้เป็นตัวอย่างนะมีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าบอกมีพระอรหันต์เต็มเลยตรงนั้น พระอานนท์ก็มีพระมหากัสสปะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมีแต่พระองค์บอกว่าให้เอาพระองค์เป็นตัวอย่าง แต่ก็มีเป็นบางครั้งที่พระองค์บอกว่าในส่วนของพระมหากัสสปะก็เอามหากัสสปะเธอทั้งหลายจงเอามหากัสสปะเป็นตัวอย่างนะอย่างเงี้ย แต่วันนั้นรวมกันหลายองค์เลย พระองค์บอกให้เอาพระองค์เป็นตัวอย่างเพราะพระองค์มองเห็นว่าแต่ละองค์มีจุดบอดหมดเลย แต่ตัวพระองค์เองไม่มีจุดบอด นั่นนะขนาดพระองค์ฝึกจิตไว้ดีแล้วพระองค์ก็ยังไม่ปล่อย พระองค์ทำตัวอย่าง เราท่านทั้งหลายฝึกจิตพอสำใดสำหนึ่งโอ้ยปล่อยเฉยเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็สวยแต่ตอนนี้ทีนี้พอเราปล่อยมากๆเข้า การที่เราปล่อยมากๆเข้าโอกาสที่ทำให้เราเรียนรู้ได้แจ่มแจ้งมันจะไม่ได้ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะรู้แจ่มแจ้งได้ต้องอาศัยสติและสมาธิ แนบอยู่กับจิตพร้อมรู้พร้อมเข้าใจพร้อมแจ่มแจ้ง อย่าคิดว่าการที่เราปล่อยให้ชีวิตของเราอาศัยแค่ประสบการณ์และกาลเวลามันจะช่วยให้เรารู้แบบแจ่มแจ้งแทงทะลุไม่ใช่มันรู้อยู่แต่รู้ได้ระดับหนึ่ง ยังไงมันก็ต้องรู้อ่ะเพราะจิตมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วยังมันก็ต้องรู้ใช่ไหมแต่มันรู้ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติเรามีสติมีสมาธิกำกับแล้ว อยู่ในลักษณะที่พร้อมจะเรียนรู้อะไรต่างๆด้วยการไม่ไหลไม่หลงไม่ต่อยอดไปกับทุกๆสภาวะโอ้ย สุดยอดเลย ความรู้และเข้าใจจะรู้แจ้งแทงทะลุเลย แล้วพอเรารู้แล้วเข้าใจมากๆเข้ามันก็จะไม่มีปัญหา ความรู้ความเข้าใจของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจว่าเวลาตายมันเราจะต้องตายในลักษณะแบบไหน แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่คุณถามถ้าสมมติว่าปล่อยมากๆเข้าแต่ตอนตายแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะมาไหม สติมันจะมาทันไหมสมาธิมาทันไหมเนี่ยเพราะเราไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราเรียนรู้แล้วเข้าใจมันจะรู้ว่าไอ้จิตที่บรรลุธรรม กับตัวสติและสมาธิคนละอย่างเลย มันไม่เกี่ยวจิตที่บรรลุธรรมมันคือจิตที่ทิ้งสติทิ้งสมาธิ เห็นไหมเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระองค์พูดอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์บอกว่าธรรมะของพระองค์ท่านเหมือนกับแพข้ามฟาก พอไปถึงฝั่งประโยชน์อะไรด้วยแพ แพตอนนี้พระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนสติสมาธิปัญญา ไปแต่โดดๆก็พระองค์พูดอย่างนี้พูดถึงเรื่องสภาวะสภาพจิต สภาพจิตล้วนๆที่เป็นวิมุตติล้วนๆตัวสติเป็นสมมุติตัวสมาธิเป็นสมมุติปัญญาสมมุติก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสมมุติไป แต่ถ้าสมมุติตรงนี้คุณไม่ชัดเจน มันก็มีปัญหา ใช่ไหม มันก็มีปัญหาคุณก็อาจจะเหมือนคล้ายๆว่าเอ้า ทำไมจิตเราเข้าถึงแล้วแต่ทำไมชีวิตของเรายังลุ่มๆดอนๆอยู่เลย ยังมีอาการไหลการหลงมีอารมณ์กระทบยังค้างอยู่ยังอะไรอยู่เฮ้ย ยังรู้ช้าอยู่ไม่รู้ไวไม่ยังไม่สามารถตัดอารมณ์ได้ไว ก็เพราะนี่แหละคุณไม่ทรงพวกนี้ไว้ไม่ทรงความเป็นสมมุติของพวกนี้ไว้ ให้สมมุติเอามาใช้กับความเป็นสมมุติ แต่คุณต้องเรียนรู้ความเป็นวิมุตติของจิต ให้มันเป็นเรื่องของจิตที่เป็นวิมุตติล้วนๆเลยที่เป็นจิตที่ตายใจได้เชื่อใจได้ 100% คุณจะอยู่ในลักษณะหลงขนาดไหนพอคุณตายคุณก็นิพพานอยู่ดี เอ้าก็เพราะจิตมันเป็นวิมุตติแล้วอ่ะ มันเชื่อใจอย่างนี้ได้อย่างนี้ 100% เลยนะ ผมจึงกล้าพูดเลยผมพูดอยู่หลายครั้งเลยว่า เอ้าคนที่เขาหลุดพ้นอ่ะ เขาจิตเขาเข้าถึงวิมุตติพระนิพพานเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลุดพ้นถึงขั้นอรหันต์แล้วเรียบร้อยแล้ว เขาจะตายไปด้วยอากัปกิริยาภายนอกที่เขาวนกระวายวุ่นวาย อย่างเงี้ย คือกระสับกระส่ายร่างกายกระสับกระส่ายด้วยทุกขเวทนาก็แล้วแต่ไม่มีสติสตังเลยก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของภายนอกมันไม่เกี่ยวกับจิตที่หลุดพ้น พอเขาตายไปพอขันนี้ มันหยุดการทำงานลงปั๊บ จิตเขาก็ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือก็จบก็นิพพานมันเป็นจริงๆมันนิพพานตั้งแต่ยังมีชีวิตนู่น ที่ท่านเรียกว่าสัอุปาทิเสสนิพพานเนี่ย ก็คือจิตมันดับไปแล้ว มันดับความเป็นตัวตนดับเชื้อได้แล้วแต่มันยังเหลือขันธ์ห้าอยู่ เนี่ยเห็นไหมคือมันดับตั้งแต่เจ้าของยังมีชีวิตอยู่เลย แต่เพียงแต่ว่าคนที่เรียนรู้ไม่ได้เขาไม่ชัดเจนในส่วนนี้ต่างหาก ถ้าเขาชัดเจนในอย่างที่ผมว่าเนี่ยเขาก็จะหายสงสัย เพียงแต่ว่า ได้ฐานะที่คุณบรรลุธรรมอ่ะคุณไม่ทำภายนอกให้มันสมบูรณ์นะ เมื่อภายนอกไม่สมบูรณ์มันจะเป็นตัวอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลังได้ยังไง เห็นไหม คุณจะไปบอกคนอื่นได้ไงว่าคุณบรรลุเขาจะเชื่อคุณหรือเอ้า บรรลุแต่ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยมันมีคนหนึ่งอยู่นะที่เขาบรรลุแล้วคนเขาไม่เชื่อถ้าบอกว่าถ้าบรรลุแล้วเป็นอย่างนี้ไม่บรรลุดีกว่าเขาว่า เป็นอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เลยถ้าบรรลุแล้วเป็นเหมือนคนนี้ไม่เอาดีกว่า นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นไปเลยการบรรลุธรรมกลายเป็นเรื่องตลกของเขาไปเลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีของเขาไปเลย เพราะเขามองบุคคลนั้นแบบมันไม่น่าเป็นตัวอย่างนะใช่ไหม แต่ในทางกลับกันในทางพุทธศาสนาที่พุทธเจ้าปูทางไว้อะมันงดงามงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุด งดงามทั้งภายนอกภายในเห็นไหม มันเรียบวุฒหมดเลยเห็นไหม เป็นอย่างนี้มันจึงกลายเป็น อนุสติไอ้กลายเป็นตัวอย่างได้เป็นเนติแบบฉบับได้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้เดินตาม เป็นอย่างนั้น เนี่ยมันคือสิ่งที่นักปฏิบัติธรรมจะต้องเอามาคิดพิจารณาด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเลย ต้องถามตัวเองฝึกจิตดีหรือยัง นั่นแหละที่ผ่านมาสติ ตอนที่คุณบรรลุสติคุณได้เต็มร้อยหรือเปล่า คุณทรงสติเต็มร้อยหรือเปล่าทรงสมาธิเต็มร้อยหรือเปล่าทรงปัญญาเต็มร้อยหรือเปล่าคุณถึงได้บรรลุหรือว่าบรรลุแบบฉับพลันทันด่วน โดยที่เป็นการเติมเต็มเป็นการบรรลุแบบใช้สูตรเติมเต็ม ถ้าเป็นการบรรลุแบบใช้สูตรเติมเต็มอ่ะมันก็บรรลุได้แบบปัจจุบันทันด่วนแต่หลังจากนั้นต้องฝึก เห็นไหมในสมัยพุทธกาลจึงนิยมบวช ใครบรรลุก็ตามนิยมขอบวชเพราะหลังจากบวชแล้ว ไม่เคยมีสติก็ต้องไปฝึกสติ ไม่เคยได้สมาธิความสงบก็ไปฝึกให้มันสงบเข้าชงเข้าฌานให้มันได้ เห็นไหมในสมัยพุทธกาลนิยม แต่ทุกวันนี้มันไม่เหมือนในสมัยพุทธกาลแต่ว่าธรรมะอันเดียวกันเลย ทุกวันนี้ฟรีสไตล์ สามารถที่จะเลือกได้ จะเลือกเป็นฆราวาสอยู่แต่ผมคิดว่าในสมัยพุทธกาลน่าจะมีคนเลือกอยู่นะแต่ว่านิยมส่วนมากเขาไม่บันทึกไว้ในส่วนนี้ไม่ชัดเจนในส่วนนี้ แต่ในยุคทุกวันนี้มันชัดเจนไง ถ้าบรรลุแล้วไม่บวชก็ได้จะอยู่เป็นฆราวาสก็ได้หรืออยากจะบวชก็ไม่มีใครว่า เพราะถ้าอยู่เป็นฆราวาสคุณก็จะต้องคล้ายๆว่าสนใจใฝ่ใจในด้านการที่จะทรงรักษาพวกนี้ด้วยให้มันเป็นปกติเพื่อให้มันสมบูรณ์ ถ้าเป็นพระมันมีโอกาสได้ทรงรักษาเพราะโดยพระวินัยโดยพระธรรมโดยพระวินัยของพระนี่โดยข้อประพฤติปฏิบัติ มันรัดกุมอยู่แล้ว ให้พระต้องทำอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำไม่ได้ เป็นอย่างนั้น อย่างน้อยพระก็ต้องสำรวมใช่ไหมไอ้คำว่าสำรวมก็ต้องมีสติและมีสมาธิ ต้องสำรวมได้ใช่ไหมแต่ญาติโยมมันไม่มีสำรวม พอไม่มีสำรวมนี่แหละมันก็เลยเป็นช่องทางให้โยมปล่อยเนื้อปล่อยตัว สุดยอดเลยเป็นพระอรหันต์อะไรขาดสติสตังขนาดนั้น พระอรหันต์อะไรไม่มีสติไม่มีสมาธิเลยพระอรหันต์อะไรปัญญาไม่รู้เลยว่าอันนี้ ควรไม่ควร มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณประพฤติปฏิบัติแล้วคุณเข้าถึงความสมบูรณ์ สุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คุณเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วคุณ จะกลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบได้ ในแบบฉบับของคุณสมบูรณ์แบบได้ในแบบฉบับของคุณที่สามารถเอาเป็นตัวอย่างได้คืองดงามอ่ะงดงามในแบบฉบับของคุณอ่ะ เป็นอย่างนั้น มันจะไม่ใช่เละตุ้มเป๊ะ ไอ้พวกเละตุ้มเป๊ะมันมีอยู่นะเขาปล่อยจิตในเวลาที่ไม่ควรจะปล่อยเพราะตอนนี้ คุณจิตของคุณสติของคุณอ่อนซะเหลือเกิน คุณปล่อย จิตของคุณยังฝึกไม่ดีแล้วคุณปล่อยจิตปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสเหมือนเดิม มันก็ไม่เกิดการขัดเกลา เห็นไหมเพราะการปล่อยตามกระแสมันคือการสร้างเหตุแห่งทุกข์เข้าใจไหม แต่ในทางพุทธศาสนาพุทธเจ้าสอนให้พ้นจากภาวะแห่งความเป็นทุกข์แค่อย่างทุกทางอารมณ์พุทธเจ้าก็สอนให้พ้นจากทุกทางอารมณ์แต่การที่คุณปล่อยจิตให้ไหลตามกระแสโดยไม่มีสติสตังในการตัดหมดเนี่ย นั่นแหละทุกทางอารมณ์มันจะหมดไปไหมมันก็ไม่หมด มันก็มีน้ำซ้ำมันก็ยังค้างค้างอยู่กับขันธ์ห้า ไม่หายไป นั่นแหละขันธ์ห้าถ้ามันมีลักษณะอารมณ์ต่างๆค้างค้างมันจะกลายเป็นขันธ์ ที่ว่างเปล่าไม่ได้ เป็นขันธ์ที่ไม่หมดจด นั่นแหละ เห็นไหมครูบาอาจารย์ต่างๆเวลาท่านออกไปข้างนอกอ่ะ ท่านกลับมาท่านต้องมาชาร์จเข้าสมาธิเข้าอะไรท่านกำจัด เข้าสมาธิท่านนะกำจัด ซักฟอกธาตุขันธ์ของท่านให้ดีท่านรู้ว่าพอเข้ามาปุ๊บสุดยอดเลย เพราะธรรมชาติของตาเห็น หูได้ยินจมูกได้กลิ่นใจที่มันรับรู้เรื่องราวต่างๆมันไวต่อการบันทึก มันไม่บันทึกที่จิตแต่มันบันทึกที่ขันธ์ พอบันทึกที่ขันธ์มันก็นี่แหละมีผลต่อขันธ์นั่นนะ นี่เป็นธรรมชาติเลย ท่านต้องฝึกสติฝึกสมาธิพยายามซักฟอกขันธ์ของท่านเรื่อยๆเป็นปกติ เนี่ยท่านต่างจากคนทั่วไปเพราะอะไรเพราะท่านรู้และเข้าใจในระบบตรงนี้ไง คนทั่วไปถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจในระบบตรงนี้ก็ปล่อยปละละเลยก็ขันสเปสปะเลยตอนนี้ อยู่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่มีบางคนอ่ะ กลายเป็นเหมือนเฮ้ยคุณก็เหมือนกับคุณเหมือนกับคนที่ไม่ได้บรรลุเลยเพราะอะไร ก็เพราะคุณปล่อยซะเหลือเกิน เหมือนกับคนไม่ได้บรรลุไม่มีอะไรเหมือนคล้ายๆคนไม่มีปัญญาเลยแค่นี้มองไม่ออกเลยว่ามันไม่ถูก มันไม่เหมาะไม่ควร เนี่ยบางคนอ่ะตีเข้าโกตัวเองดื่มสุราใช่ไหม เฮ้ย เพราะฉันดื่มไปแล้วจิตฉันก็ยังว่างเหมือนเดิมอาจารย์ฉันก็เลยดื่มไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นว่ามันความว่างไม่หายไปไหน สุดยอดตีเขาโกตัวเอง จิตอ่ะมันว่างจริงไม่ปฏิเสธหรอกแต่ขันคุณอ่ะมันไม่ว่าง สุดยอดเลยไอ้ขันไม่ว่างนี่แหละมันยังสร้างวิบากอยู่มันก็ตีขันแค่นั้นแหละวิบากก็ตีขันมันตีจิตไม่มันตีขันอย่างเดียว สวย ประโยชน์ของการมีสติมีสมาธิเรียนรู้และเข้าใจพวกนี้ มันจะทำให้เรานั้นห่างไกลจากวิบากกรรม พาตนเองห่างไกลจากวิบากกรรมต่างๆลดละเลิกไปตามลำดับลำดาจะกลายเป็นผู้สมบูรณ์แบบ เป็นตัวอย่างเป็นอริยะที่สมบูรณ์แบบได้อย่างที่ผมว่าเป็นประจำ นั่นแหละอริยะมีเยอะแล้ว อริยะให้มีบ้าง นั่นแหละ นั่นแหละ อ้าวต่อไปทีนี้หมดแล้วใช่ไหมคำถาม